เอาเต็มที่เลยลูกแม่หนูนี่แม่หนูนี่ลูก
ดู
โอ้ยเต็มที่เลยลูก เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ดูเอาเอา
โอ้เต็มที่หอมดังดังข้างในบาดโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตดงโตะดงตรงเล่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนแล้วมันเต้นบ่
จับหาง
ดงโตะดงตรงเล่นโตดีดง
ดู ดูสนใจหาง
ดีโด ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงดงโตะดงตรงเล่นนั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว นั่งลงก่อนนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง้นั่งลง
โอ ยอยากได้ต้องเรียบร้อยดูใครแม่ดู
เออต้องเรียบร้อยต้องนั่งลงเออเอาเล่นเลยเออ้รู้แล้ว
โอ ยน่ารักจังเลยค่ะดู ดูพ่อพ่อจ๋าก็ตามใจเหลือเกินดูค่ะ
ตามใจหนูคนเดียวเลย้
โอ ย โอ้ย <laughs> ได้แล้วก็ทิ้งพ่อจ๋าเลย
โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ หอมดังดังข้างในแบบโดดีดงดีโดดีดงมันเต้นหมดดงโตดงตรงเล่น
ดูดู
ไม่เห็นหน้ามนมันเต้นหัวดงมาดงโตโอ้ย
ดูนั่งเต้นก็มี นั่งเต้นก็มี
โอ้ย
ดูกัดหาง
โดดงตรงลิงโด
อ่ะนั่งลงคอก่อนนั่งลงสวยๆเร็วเร็วพ่อจ๋าจะให้เร็ว
นั่งลงสวย นั่งลงสวยนั่งลงสวยนั่งลงสวย
โอ
นั่งลงสว้ย
ยดูนู่นค่ะแม่แม่ดู
โอ้ยเอาไปเอาลูกสีนี้ไปเลยลูกเอาสีนี้ไปเลยลูก
ดูค่ะ ดูท่าเล่นก็ไม่เหมือน
ดูเจ็บเจ็บเจ็บ
ชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะดู
โอ้ย
<laughs> ไม่แตกให้มันรู้ไปดูค่ะ ดูไปเอาสีชมพูกับพ่อจ๋าเดี๋ยวโอ้ยดูมีเตะแม่นด้วย
เลี้ยงมา เลี้ยงมา
นั่งลงสวยๆเร็วๆอยากได้ต้องต้องต้องเรียบร้อยก่อน
นั่งลงสวยนั่งลงสวยมา นั่งนั่งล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 งสวยอ่ะนั่งลงเออนั่งล้ง
โอ ยอยากได
นั่งลง้ก่อน
เก่งมากค่ะแม่แม่ดู
โอ้ยเลยเอาเล่นเลย้เต็มที่นะลูกถ้าหนูนั่งจำจำเลยลูก
อยากได อยากได้รู้จักขอค่ะแม่แม่
จำเลยเลยลูกอ่า
อยากได้ของเล่นรู้จักขอรู้จักรอด้วย
โอ้ยเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะลูกเอ้ยโอ้ย โอ้ย
น่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้ย
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
วันนี้วันนี้เลี้ยงหนาวเลี้ยงหนาวหนึ่งวันวันนี้เลี้ยงหนาวหนึ่งวันนะคะเลี้ยงหนาวหนึ่งวันหนาวเย้ เลี้ยงจูด้วยหนึ่งวันวันนี
อยู่กับพี่ปุ๊กนะลูก
้ ไปอยู่กับพี่ปุ๊กเราหาพี่ปุ๊กเรา
โอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ดู วันนี้จะให้พี่ปุ๊กมาเลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องเด้อโอ้ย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 
อุ้ยอุ้ย ดีใจใหญ่เลยพี่ปุ๊กมา
ดีใจไงล่ะดีใจไงล่ะ
โอ้ย ดูใครแม่
โอ้ยมีดีใจบ่มุ้ยดีใจบ่เอ้ยมีดีใจ
ดู นี่
มีใจดีใจหลายเด้อมีเว้ยโอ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 ้ย
ดีใจดีใจ ดู
โอ้ยอะไรเฮ้ยเนี่ยเอ้ย
ปุ๊ก ปุ๊กเลี้ยงน้องเด้อปุ๊กเด้อ
ปุ๊กเลี้ยงน้องเด้อมุ้ย
ดูใครแม่ ดูพี่ปุ๊กเอ็นดูเด็กๆมาก
เอ็นดูเด็กเด้อมุ้ยเอ้ย
พี่ปุ๊กรักน้องมากดูค่ะดู โอ้ย ดูค่ะแม่ มาดูพฤติกรรมของพี่ปุ๊กลุกนะคะว่า
พฤติกรรมว่าสั้น
จะชอบช้างเด็กไหมดู โอบเอาเหมือนลูกตัวเองเลยนะ ดู
มันมันอันนี้น้องน้องน้อย
โอ้ยโอ้ย ดูเขาดีใจ
โอ้ย
ดูเขาดีใจ
โอ้ย
โอ
มีดีใจอัน้นี้ดีใจบ่หมุยอันนี้ดีใจบ่นี่ดีใจบ่มีดีใจบ่นี่
ย หนาวอยู่กับพี่ปุ๊ก
นาดีใจบ่ลุยคือ
ดูใครแม่
โอ้ยคือ
ดู
คือหูเดี๋ยวมันนี่พี่ปุ๊กมาเลี้ยงหูอีหลีว่ะ
ดู
โอ้รู้
ดู
แล้วพ่อเร็ว
หาปุ๊กเร็ว หาพี่ปุ๊ก อ่ะพี่ปุ๊กนั่งลงสวยๆเร็วนั่งลง
พี่ปุ๊กมานี่เร็วอ่ะนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงดิ อ่ะนั่งลงดิอ่ะนั่งลงนั่งลง
โอ
นั่งลงดิ้เออ
ย โอ้ย ดูค่ะ ให้มาเลี้ยงน้องต้องให้ต้องให้อาหารก่อนนะคะแม่
โอ้ยแล้วลูกแม่เอ้
เอารางวัลก่อน
ย
ค่าจ้างก่อน
พี่ปุ๊กมานี่เร็วนี่เลยนี่
หนาบอกว่ามาเลี้ยงผมหรือว่ามาเอาค่าจ้างอย่างเดียวเนี่ย
นี่
ดู จูมาหม่ำมัมเร็ว โอ้ย วันนี้พี่ปุ๊กจะมาเลี้ยงน้องนะคะแม่แม่ดู เรียกจูมาเร็ว
ดูมา
จูมาเร็วจู จูวิ่งไปไหนละ จูตื่นเต้นค่ะแม่แม่พี่ปุ๊กมา สังเกตดูพฤติกรรมต้นหนาวนะคะแม่ดูอยากคุ้นเคยอยากรู้จักดูค่ะ
โอ้
พี่ปุ๊ก ว่าที่คุณแม่ในอนาคตนะคะดู
เอาโยไหม โอ้ยหนีเลย
ดูค่ะแม่แม่
ต่อมา
พี่ปุ๊กลุกก็แบบรักช้างเด็กเหมือนกันนะคะดู
เอาไหมตาม
โอ้ยจะขอนั่งพี่ปุ๊กวะลูก
โอ้ยไปหานางพี่ปุ๊กเลย
พอดีเลยหนูอยากขี่หลังใช่ไหมนี่เลย
โอ้ย ยา
ขี่หลังพี่ปุ๊ก
ยา
พี่จูมานี่แล้วพี่จู
ยาพอเอานี่
ดูค่ะแม่ โอ้ยอยากนั่งกับพี่ปุ๊กดูค่ะ
โอ้ยอยากนั่งดูโอ้ย
อยากนั่งกับพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กหนาวขอนั่งหน่อย
โอ้ยอยากนั่งอย่าหานั่งนะเด้อมีเลยโอ้ยอย่านั่งเถอะอย่านั่งหลายเด้อ
ดูค่ะดูดูดูใครแม่
อืมครอบครัวครอบครัวตัวเล็ก
อันนั้นก็ทำเหมือนแบบลูกตัวเองเลย ดูอะไรจูมาเร็วลูกแล้ว
ดูมาหามานั่งพี่ปุ๊กว่าพี่ปุ๊กเสียสละให้นั่งเร็ว
มานั่งกับพี่ปุ๊กเร็วเร็วละเร็วเร็ว
อย่าเถอะ
ดูไปแอบอยู่มุมรั้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาหานั่งเด้อหนาวเลยหนาวจะนั่งพี่ปุ๊กจ้าโอ้
ขืน มีขืน โอ้
ย โอ้ยแม่เอ้ย
เอามาเร็วพี่จูมาหาพี่ปุ๊กเร็ว
อ่า
เร็ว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 โอ้ยดูทางนู้นไปย่ออะไรอยู่ทางนู้น
มานี่เร็วมา มานี่เร็วคุยกือ
ดูค่ะไปไปละ
ไปใจหาอ่า
มาหาจูมานี่เร็วมาเล่นทางนี้เร็ว จะไปหาจูนะคะแม่เดี๋ยวไปหาพี่จูก่อนไปหาน้องก่อน
อาจู โอ้แล้วหนาจะอยู่กับใคร
มาเล่นทางนี้กับหนาวเร็วพี่จูเร็ว
นี่กับหนาวจ้า
ป้าจ๋า
ครับโอ้
พี่ปุ๊กไปไหนแล้วป้าจ๋า
หนอง
พี่ปุ๊ก
โอ
พี่ปุ๊ก้มาเล่นกับหนาวหน่อย
ย เห็นกับหนาวนี่
ดู เห็นพี่ปุ๊กนั่งปั๊บไปขอนั่งตักปุ๊บเลยค่ะคนนี้ดู
อุ้ยเลยอุ้ยนี่อุ้ยนี่
โอ้ยเดี๋ยวพี่ปุ๊กมา
พี่ปุ๊กมาอยู่หรอก
ดู เศร้าค่ะแม่แม่เศร้าเลย
จ้า
พี่หนาวหนาวเศร้าเลยดู
โอ้ยเลยเฮ้ยเลย
ป้าจ๋า
ครับผม
พี่จูกับพี่ปุ๊กไปไหน
เดี๋ยวเขาก็มาลูก
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาละ
เดี๋ยวเขามาดู
รอแป๊บหนึ่งนะ
หาข้าวหนึ่งก่อน
รอพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กไปหาฟักทองอยู่
แดดเลย
มาเร็วมาเร็วพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กใหญ่เลย
อย่าเลยเด้อ
อ้อนพี่ปุ๊กใหญ่เลย
โอ้พักโลกเลยครับพี่
พี่จูพี่จูมาหาพี่ปุ๊กแล้วลูก
โจ โอ้ยโอ้ยมีเลย
รุนไปแล้วค่ะแม่ ก้นนั้นไม่ใช่อะไรนะคะ ก้นหาที่นั่งอยู่ต้นหนาว จะนั่งตรงไหนดีเนี่ย
โอ้
ดูไงแม่ดูดูอ้อนดูอ้อนพี่ปุ๊ก
โอ้ย
โอ้ยดู
โอ้ยเยอะ มาดูดิดู แต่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  โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย ละโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ดู
โอ้ย เออมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากได้โอ้ย หมีเอ้ย
<laughs> ดูดูใครแม่ นี่เจอจูแน่
ชุดโกโกวานั่งลงก่อน นอนลงเร็วนอนลงนอนลงสวยนั่งลงสวย นั่งลงสวยก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนหนูนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนถ้าดีเล่นหนูต้องนั่งลงไม่เอานั่งลง นั่งลงก่อนเร็ว นั่งลงนั่งลง sit down please sit down please เร็วนั่งลงสวยนั่งลงสวย้
โอ ยดูดู
นั่งลงสวยเร็ว
ดูขอ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนป่วย นั่งลงก่อน
<laughs> ดูดู
นั่งลงนั่งลงสวย นั่งลงเร็ว sit down please เร็ว sit down please นั่งลงเร็วนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงเออนั่งลงเร็ว นั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว นั่งลงก่อนนั่งลงเออนั่งลงนั่งลง้นั่งลง
โอ ยอยากได้ต้องเรียบร้
เออต้องเรียบร้อยต้องนั่งลงเออเอาเล่นเลยทีนี้
อยดูใครแม่ดู โอ้
อันนี้เล่นเลยถ้าหนูนั่งเลยเล่นเลยเต็มที่ถ้าพ่อบอกให้นอนเล่นเลยลูก
ยดู หนาวมาเอาเร็วคนละอันเร็ว
อ่ะอันนี้อันนี้ของหน้าเหรออันนี้ของหนาวนี่
อันนี้ของหนาว โอ้ยหนาววิ่งหนี
ของหน้าเล่นอย่างเงี้ยเออเออจำลูกจำโอ้ยหนูจะไปเตะมันสิมันจะแตก
หนาวกลัว คนละลูกอ้าวแตกไหมเนี่ย
โอ้
จะแตกไหม จะแตกไหม
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
ดูดูใครแม่ดู
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ดู
โอ้ย
โอ้ย อ่ะหนาวคนละอันแล้วหนาว หนาวกลัวค่ะแม่แม่ หนาวยังไม่ชินกับของเล่นป้าจ๋าให้หนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนต้องหนูต้องนั่งก่อนค่ะ
ให้หนูเล่นด้วยหน่อย
นั่งเร็ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงสวย
ดูดู
นั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อน
นะขอ
อ่ะขอก่อนนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง
ขอนั่งลงสวยๆก่อน นั่งลงสวยๆเร็วๆอยากได้ต้องต้องต้องเรียบร้อยก่อน
นั่งลงสวยนั่งลงสวยก่อน นั่งลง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 สวยอ่ะนั่งลงเออนั่งล้ง
โอ ยอยากได
นั่งลง้ก่อน
เก่งมากค่ะแม่แม่ดู
โอ้ยเออเอาเล่นเลยเต็มที่นะลูกถ้าหนูนั่งจำจำเลยลูก
อยากได้ อยากได้รู้จักขอค่ะแม่แม่
จำเลยเลยลูกเอา
อยากได้ของเล่นรู้จักขอรู้จักรอด้วย
โอ้ยเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะลูกนี่โอ้ โอ้ย
น่ารักมากๆเลยค่ะแม่แม่
โอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยโอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย
ด
แม่เอ้ยแมู่เอ้ยโอ้ย
น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้ย
ดูโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสนุกใหญ่เลย
หนูสนุกเหรอลูก
ดูค่ะไม่เอาไปแล้ว
โกโกวาที่หนูอยากได้ไงลูก ชุดโกโกวาไงลูก
ดู
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อยากได้รู้จักขอรู้จักรอรู้จักอ้อนเอาด้วย
อ่ะ เนี่ย
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยแล้วลูก
อ่ะหนูนั่งลงขอไหม
เอานั่งลงขอใหม่ก่อนนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนเร็วมานี่
เรียบร้อยอ่ะขอ หนูโอ๊ย
มานี่เร็วตั้ง มานี่ก่อน
หนูขอหน่อยพ่อจ๋า
มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูนั่งลง
อ่ะนั่งลงคอก่อนนั่งลงสวยๆเร็วเร็วพ่อจ๋าจะให้เร็ว
นั่งลงสวย นั่งลงสวยนั่งลงสวยนั่งลงสวย
โอ
นั่งลงสว้ย
ยดูนู่นค่ะแม่แม่ดู
เออเอาไปเอาลูกสีนี้ไปเลยลูกเอาสีนี้ไปเลยลูกวันนี้ลูกเอาเล่นสองลูกเลยลูกโอ้ย
ดูค่ะ ดู ดู
ลูกนั้นไม่ได้ลูกไม่ได้ลูก
<laughs> น่ารักมากดูเขาส่วนต้นหนาวกลัว
ไม่ได้เลยลูกไม่ได้เลยลูก
ดูใครแม่ดู
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยลูก เอาเต็มที่เลยลูกแม่ลูกนี่แม่ลูกแม่ลูก
ดู
โอ้ยเต็มที่เลยลูก เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ดูเอาเอา
โอ้เต็มที่เลยลูก เอาเอาสีนี้เนี่ยสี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 นี้สีนี้ หนูอย่าไปเล่นงั้นโอ้ยเล่นแรงไม่ได้นะลูกเด้อ
<laughs>
หนูอย่าไปเล่นแรงลูกเล่นแรงเล่นแรงไม่ได้ มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  หนูจะไปคุบใครอีกไม่ได้ลูก
กกไข่ทากกไข่ก็มีดู
โอ้ย นะ เปื้อนหน้าหมดแล้วลูก เล่นนี้น้ำ
ดูเอาสองลูกเลย
โอ้ย เอาสองลูกเลยเล่นผู้เดียวนะไม่ต้องเล่นโอ้
สอง
โอ้ย โอ้ยผมกันทีเดียวน้อยเลย
สองลูกเลย
โอ้ยเฮ้ยไอ้น้ำมาไม่มีน้ำน้ำ
ดูอ้ายแตกไหมเนี่ย
น้ำ น้ำ
จะแตกไหมเนี่ย
เอา
เอาเอา
เอา
ดูเอาเอาไปแล้วใครแม่
เอา หอมดังดังข้างในบาดโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตดงโตดงตรงเล่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามุนแล้วมันเต้นบ่
จับหาง
ดงโตดงตรงเล่นโตดีดง
ดู ดูสนใจหาง
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงดงโตดงตรงเล่นโดดีดง
ดู
ไม่เห็นหน้ามุนแล้วมันเต้นบ่ตรงอดงโตดงรูปร่างหน้าตาเหมือนจูอย่างนี้ทำยังไงจะได้ดูอีกที ใจของพี่นั้นดีไม่ได้นะพอมันมาได้แม่มันมา อีกบ่โด เฮได้บ่ ได้บ่ หอมดังดังข้างในแบบโดดีดงดีโดดีดงมันเต้นบ่ดงโตดงตรงเล่น
ดู ดู
ไม่เห็นหน้ามุนแล้วมันเต้นบ่ดงมาดงโตโอ้ย
ดูนั่งเต้นก็มี นั่งเต้นก็มี
โอ้ย
ดูกัดหาง
โดดงตรงเล่นโดดีดงอด ลงก็ลงลงเล่น
กัดหางพ่อจ๋าแล้ว
ห่างพ่อนะลูก
นี่นักมงนะคะนี่ดูดู
นักมุ่งมันนักมุ่งมันหัว
นักมงนักมง
อ่ะแล้วบุ้งว่าแล้วบุ้งโอ้โห โอ้
นี่ ดูดูค่ะเก่งไหม หนูเก่งไหมหนูเก่งจังเลย
โอ้ยหนูเก่งเลย มาช่วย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  มาช่วยช่วย
ดู ไปละ
มาเร็ว มาเนี่ย เอามงเร็วมงสวยเร็ว
พ่อจ๋าสู้ของหนูไม่ได้หรอกนี่ ดูใครแม่ ทางนู้นโดนแม่ดุเมื่อกี้โอ้ยให้พนังกกไข่ก่อน
โอ้ย กบโหลด
กกไข่ก่อนพ่อจ๋า
กบตา เออกบกบโดนเลยหมุย
ดู
กบตากบโดนเลย
ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีหากองจันเด้อ โอ้ย
ดู
โอ้ยโอ้ยนะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเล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 ย อะไรเลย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 
ดูดู
โอ้ย อืม
ความสนุก
โอ้ย มีความทุกข์จริงเลยครับผม อย่างน้อยดูมีที่น้องจู้ครับน้องจู้
จะแตกหรือไม่แตก จะแตกหรือไม่แตก จะแตกหรือไม่แตกเนี่ยฮะ ดู ดูใครแม่ดูโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ดู
โอ้ โอ้เลยโอ้ยมีอะไรตั้งสันเด้อนิ่งนิ่งนิ่งก็ stop stop it stop it stop
เล่นแรงอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็แตกอีกหนู
โอ้ย stop it what
หนูพ่อจ๋าเก็บมาเลยไม่ให้แล้ว
บ่ให้หรอก
ไม่ให้แล้วหนูเล่นแรงจะแตกแล้วดูใครแม่เตะอีกโอ้ย
ไว้
หนูเล่นเบาๆอ่ะลูกเดี๋ยวมันแตกหนูไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
ไว้ นั่งลงก่อน อ่านั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อ่ะนั่งลงขอขอ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนสวย
หนูขอหน่อยพ่อจ๋า
อ้าวเล่นเลยหนู ขอได้แล้วก็เล่นเต็มที่เลย้ค่ะ
โอ ยดูใครแม
เต็มที่เลยค่ะห่มุยกุย
ช้างน้อยอะไรรู้จักขอด้วยรู้จักอ้อนเอา
โอ้ยเขาไม่ใช่ช้างเขาเป็นคนเออ
รู้จักอ้อนเอาด้วยนี่
พูด นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย มีจะไปเล่นงั้นลูก
ดูดู
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กบไข่
กบไทยอีกแล้วกบไทยอีกแล้ว
ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ท่ากบไข่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อ่ะขอกับพ่อจ๋าอีกเร็วขอเร็วพ่อจ๋าเล่นอีกรอบเดียวพอ
เอาไหมนอนลงก่อนนอนลงดี
หนูขอเล่นอีกรอบนึงพอหนูไม่เล่นแล
เอานั่งลงสวยนั่งลงสวย้
วเอา
เอามา
งอนแล้วนะคะ
จะเล่นบอกอ่า
งอนอ่ะมาเอาเร็วมาเอาเร็ว
อ่า อ่า
มาเอาเร็วเร็วเร็วอย่าเพิ่งงอน
นั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงสวย สิจาพรีนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อ่ะขอขอพ่อจ๋าเร็ว
พอแล้วนั่ง
หนูขอหน่อยโอ
เอานั่
ยดูค่ะนั่งอ้อนขอเลย โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะดู ดูพ่อจ๋าก็ตามใจเหลือเกินดูค่ะ
ใจหนูคนเดียวเนี่ย้
โอ ยโอ้ย ได้แล้วก็ทิ้งพ่อจ๋าเลย
โอ้ย โอ้ยเก่งขาดเลย
โอ้ยต้องขอบคุณชุดสวยๆกับลูกบอลน่ารักน่ารักชุดสวยๆน่ารักน่ารักจากคุณแม่พัชรินด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่พัชรินมากๆเลยที่เมตตาของเล่นมาให้น้องจูกับต้นหนาวแล้วก็ชุดน่ารักน่ารักให้พ่อจ๋าได้ใส่เล่นกับน้องจูขอบพระคุณคุณแม่พัชรินมากๆนะคะขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนคิดหวังสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาค่ะดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชอบใหญ่เลยค่ะแม่หลังจากไม่ได้เล่น
ลุกขึ้นมาดิลูก
ลูกบอลโยคะนานแล้ว เพราะว่าแตกไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ดูท่าเล่นก็ไม่เหมือน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะดู
โอ้ย
<laughs> ไม่แตกให้มันรู้ไปดูค่ะ ดู ดูไปเอาสีชมพูกับพ่อจ๋าเลยโอ้ยดูมีเตะแม่นด้วย
เลี้ยงมา เลี้ยงมา
มีเตะแม่นด้วย
โอ้ย
<laughs> กกไว้เลย เห็นฟุตบอลหนูไหม ดู มีใครเห็นฟุตบอลหนูไหมดู
อืมเค้กปัด
นั่งทับไปแล้วดูโอ้ย
ครับลูกโป่งครับหนัก
กูโอ้
โอ้ย ลุกมาได้วันอ้าวลุกมาได้อ้าว
ลุกไม่ได้แล้วทีนี้เอาเอา ลุกไม่ได้แล้วเอา
ติดเลยลุกมาได้วันนี้โอ้เอา
เอาลุกไม่ได้ทีนี้เอา ลุกไม่ได้ค่ะแม่แม่
ลุกมาได้เอา
เอา
โอ้
เอา
ยโอ้ยเลยอุ้ยไม่อุ้ยเลยอุ้ยไม่อุ้ยเลยกี่
จูเอ้ยจู
คืนได้รู้
ดู ความสุขของน้องจูนะคะแม่แม่
ความสุขเล็กๆ
ความสุขในแต่ละวันของน้องจู ส่วนต้นหนาว ไม่เล่นค่ะน้องต้นหนาวกลัว
มา
เดี๋ยวดูพี่จูเล่นก่อน ดูมีมงด้วยนะ มีมงด้วยนะ ดูไปตั้งหลักก่อน
มา
นักกีฬาไปตั้งหลักก่อน นักกีฬาไปตั้งหลักก่อน ดูค่ะ มาแล้วค่ะแม่มาแล้วไปตั้งหลักก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบนี่นี่นี่ ดูดูนี่มีขาหลังด้วย
อ่ะนั่งลงสวยๆไม่รู้
โอ้ยโอ้ย
มานั่งสวยๆโอ้ยมานี่ก่อน โอ้
ดูดู
อ๋อ
ดูไปกกไข่อยู่ตรงนู้นอีกอะ
โอ้ มันแมนมองกบบ่
ดู แล้วดือกกไข่แล้วเนี่ยฮะ
มันบ่แมนมองกบ นั่งนั่ง
โอ้ยดูสำหรับคลิปนี้แม่ควานและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย